สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ English Open ปี 2025 นะครับ ณ เบนวูดเซ็นเตอร์ เมืองเบนวูดประเทศอังกฤษนะครับ รายการนี้เป็นรายการจัดอันดับนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 554,000 ปอนด์หรือประมาณ 24 ล้านบาท แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.4 ล้านบาท รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์หรือประมาณ 1.9 ล้านบาท ผู้แทงเบรกสูงสุดจะได้รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 2.2 แสนบาท ถ้ามีผู้เล่นแทงเบรกสูงสุดเสมอกันหลายคนก็หารเงินรางวัลกันครับ แชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปี 2024 จิงโจ้มหาปลัยเนลโรเบอร์สันเอาชนะหูยเจอ 9-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด Maximum Break 147 แต้ม ฟั่นเฉินยี่ ผลแข่งรอบคัดเลือกรอบแรกหรือรอบ 128 คน แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เรียมเกรแฮมเอาชนะแอนโทนีโควัสกี้ 4-1 เฟรม เลียมไฮฟิลเอาชนะอึมออนยี 4-2 เฟรม หวังยู่เฉินเอาชนะฟอเรียมนูเลอร์ 4-3 เฟรม มาร์โกฟูเอาชนะเกาหยาง 4-0 เฟรม ซันนี่อาคานิกหรือซันนี่สายล่อฟ้าแซงเอาชนะโอลิเวอร์บราวน์ 4-2 เฟรม เจ้าหันหยางเอาชนะคอนเนอร์เบนซี่ 4-2 เฟรม จิมมี่ไวท์เอาชนะเชิงกาไว 4-3 เฟรม หวงเจียหาวเอาชนะโอลิเวอร์ไซ 4-0 เฟรม อาเมียงซาคอฟเอาชนะซาฮิมเนยา 4-2 เฟรม เดวิดเกรตเอาชนะโจนัสลู 4-0 เฟรม หลุยส์ฮิตโคตเอาชนะมามุดเอลฮาริดี 4-1 เฟรม ดวนโจนส์เอาชนะแพทริกวีแลน 4-1 เฟรม เฮริเทเฮียเอาชนะมิเคลซูบาซิก 4-0 เฟรม จูเลียนเลเคลร์เอาชนะอดัมเมอร์ฟี่ 4-0 เฟรม แซมเครกี้เอาชนะชัชพงษ์นาสาหรือติมการ 4-0 เฟรม เจียงจินเอาชนะริแอนอีแวน 4-2 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 12 กันยายน 2568 รอบ 128 คนแข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.มาเริ่มกันที่คู่แรกเริ่มเวลา 16.00 น.หลานยูฮาวพบกับเลียมพูเลน ชังปิงยี่พบกับลีโอนครารี ไปอยู่ลู่พบกับหลิวเว่นเหวย อาร์เตมินชิชชินพบกับเหยาเพิ่งเฉิน ต่อไปช่วงเวลา 19.00 น ฟารัดอาจาอิบพบกับคริสเกอร์บาซานี คริสทอตเทนพบกับรอสมิเวอร์ ล็อบบี้แม็กกูดิแกนพบกับมิงนัชรัตน์หรือมิงสระบุรี ลูเลียนบอยโกพบกับฉีอี้เฉิน ต่อไปช่วงเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ บูรูซิเลเวสพบกับอเล็กซานเดอร์อูเซนบาเคอร์ มิเชลแมนพบกับเอียนเบิร์น สตีเฟนฮอเวิร์ดพบกับมาเตอุสบารานอฟสกี้ เฮอร์ดอนพินฮีทพบกับไรอันเดวิส ต่อไปช่วงเวลาตีหนึ่ง ดีแลนเอมิลี่พบกับเฟอร์กัสควิน อลันเทเลอร์พบกับอูมุตดิกมี เลียมเดวิสพบกับฮาเต็มยัสเซน เบนเมอร์เทนพบกับแอชลีย์ฮูกิน อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุดล่าสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก 137 แต้ม อึมออนยี อย่าลืมรอรับชมโปรหญิงมือหนึ่งของโลกมิงสระบุรีครับ ในการลงเล่นวันนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เธอเอาชนะโปรชายสักทีครับ